นักวิทยาศาสตร์อิสราเอลได้เผยความสำเร็จในการรักษาโรคมะเร็งได้ นักวิทยาศาสตร์ชาวอิสราเอลว่ามีเทคโนโลยีอันทันสมัยเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งในหนูทดลองได้สำเร็จโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ โดยเทคโนโลยีดังกล่าวนี้ก็คือระบบตัดต่อยีน The CRISPR Cas9 ซึ่งได้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถตัดต่อ DNA ในเซลล์มะเร็งได้อย่างแม่นยำและกำจัดเซลล์เหล่านั้นไปได้ ซึ่งวิธีนี้คิดค้นโดยเจนนิเฟอร์ เอดอนา และเอมานูเอล ชาเพนเทีย ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาเคมีในปีนี้ ศาสตราจารย์แดนเพียร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งได้เผยว่าการวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทลอาวีฟได้แสดงให้เห็นว่าระบบนี้สามารถใช้ในการรักษามะเร็งในสัตว์ได้ ซึ่งก็ได้รับการตรวจสอบและตีพิมพ์ลงบนวารสาร Scientist Advances โดยศาสตราจารย์แดนเพียร์ได้กล่าวกับ Times of Israel ว่าระบบดังกล่าวไม่มีผลข้างเคียงใดๆ โดยเขาได้ให้คำอธิบายว่าเป็นเคมีบำบัดที่งดงาม และเชื่อว่าเซลล์มะเร็งที่ได้รับการรักษาด้วยวิธีนี้จะไม่กลับมามีชีวิตอีกต่อไป ศาสตราจารย์เพียร์ก็ยังได้กล่าวถึงเทคโนโลยีนี้ว่าสามารถต่อลมหายใจของผู้ป่วยมะเร็งได้ และก็หวังว่าวันหนึ่งจะสามารถใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง และเข้ามาแทนที่เคมีบำบัดในปัจจุบันซึ่งมีรูปแบบการรักษาที่อาจจะส่งผลข้างเคียงที่รุนแรงต่อผู้ป่วยได้ ซึ่งทีมนักวิทยาศาสตร์กำลังวางแผนที่จะพัฒนาการรักษามะเร็งทุกชนิดอยู่ และเทคนิคนี้ก็พร้อมที่จะใช้กับมนุษย์ภายใน 2 ปีนี้ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีที่ชื่อว่า The CRISPR Cas9 นั้นยังต้องได้รับการพัฒนาต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้แสดงให้เห็นว่าสิ่งนี้สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ ตามรายงานจากวารสาร Scientist Advances ได้เปิดเผยว่างานวิจัยดังกล่าวใช้หนูทดลองหลายร้อยตัวที่มีเซลล์มะเร็งชนิดที่ลุกลามมากที่สุด 2 ชนิดได้แก่มะเร็งสมองและมะเร็งรังไข่ในระยะแพร่กระจาย โดยหนูทดลองที่ได้รับการรักษาพบว่ามีอายุไขเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ด้วยอัตราการรอดชีวิตสูงขึ้นถึง 30%